ค่ะ เหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
สองด้านมียาวเท่ากัน
รีบตอบเร็วพัน
อะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่ะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
สามด้านยาวไม่เท่ากัน
สามด้านยาวไม่เท่ากันรีบตอบเร็วพัน
สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูป มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
ทุกมุมเป็นมุมแหลมนั้น
ทุกมุมเป็นมุมแหลมนั้นรีบตอบเร็วพัน สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
หนึ่งมุมเป็นมุมฉากนั้น
หนึ่งมุมเป็นมุมฉากนั้นรีบตอบเร็วพัน
มุมฉาก
สามเหลี่ยมมุมฉาก
บอกแล้ว
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
มุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
ทุกมุมนั้นเป็นมุม ทุกมุมเป็นมุมแหลมนั้น
มุมแหลมนั้น ทุกมุมเป็นมุมแหลมนั้นรีบตอบเร็วพัน
สามเหลี่ยมมุมแหลม
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม หนึ่งมุมเป็นมุมป้านนั้นรีบตอบเร็วพัน ขยับเข้ามานะก็ได้ค่ะ อันนี้หมดแล้ว
สามเหลี่ยมมุมป้อง
<laughs> เอาสามเหลี่ยมมุมป่ะสามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
หนึ่งมุมเป็นมุมฉากนั้น
หนึ่งมุมเป็นมุมฉากนั้นรีบตอบเร็วพันสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมมุมฉาก
<laughs> สามเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม มีมุมสามมุมเรียกรูปสามเหลี่ยม
สามด้านนั้นยาว
เท่ากัน สามด้านนั้นยาวเท่ากันรีบตอบเร็วพัน
สามเหลี่ยมมุมแหลม
สามด้านนั้นยาวเท่ากัน ต้องรีบตอบเร็วพันสามเหลี่ยมด้านเท่า